ตอนของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุด
เป็นอีกหนึ่งวันที่มีอากาศแจ่มใส จะมีอะไรที่ดีงามไปกว่านี้อีก อืม อืม
อ่า
อืมอืมอ่ะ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 ชิ แม่อยู่ไหนอะ แม่คงออกไปหาอาหารละมั้ง ฮ่าย วันนี้อากาศดีจังเลย เฮ้ยแบมเบิลแบมเบิลตื่นได้แล้ว
อ๋อ เบาๆหน่อยสิให้ฉันนอนเถอะ
เฮ้ยนี่นายลืมแล้วเหรอวันนี้วันเกิดแม่นะเร็วเข้าช่วยหาของขวัญเร็ว
อ๋อฉันไม่ได้ลืมนะ นี่ไง
โอ้ย อืม แบมเบิลนายคิดว่าเราควรจะห่อมันไหมอะ
ฮะ เอาสิเราใช้ใบไม้ห่อก็ได้ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แน่เลย
ดีไปหาใบไม้กันเถอะ
<laughs> นี่พี่ใบไม้ใบใหญ่ดีกว่านะ
อืม
เจอแล้ว
อะ
แบบนี้แหละเหมาะเหม็งเลย
แบบนี้แหละเหมาะเหม็งเลย
ยายแบมเบิล
ฮะ
เป็นไงบ้าง
หวัดดีไวโอเลต
หวัดดีไวโอเลต
อ๋อไวโอเลตนั่นอะไรเหรอ สวยจังเลยอะ
อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดแม่ฉันแล้วนี่คือของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้
อา เราขอดูได้ไหม
อืม ได้สิ เห็นไหม
ว้า
ว้าว
ว
เฮ้ยสวยจังเลย
ว่าแต่พวกนายมาทำอะไรที่นี่
<laughs> เออเราจะห่อของขวัญน่ะเพราะวันนี้วันเกิดของแม่เรา
<laughs> อ่าฮะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ่าเรากำลังรีบอะแล้วเจอกันนะ
เออเออ
แต่ฉันให้พวกนายดูของขวัญด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย
เอออืม
คือเรายังไม่ได้ตัดสินใจเลยอะ
เออใช่ใช่
อยากให้ฉันช่วยไหมล่ะ
เออไม่อะ
เออไม่แล้วขอบใจนะเราจัดการได้
เออไม่เป็นไร
เฮ้แล้วเจอกั
แล้วเจอกันนะ
จ้า
น อ๋อ
งานดินปั้นนี่ห่วยจังเลยอ่ะของขวัญของไวโอเลตสุดยอดเลยนะ
อ๋อ อ้าวว้าวรุ้งกินน้ำอ่ะ ไบรท์มาดูนี่สิ ฮะ ฉันจะมอบรุ้งกินน้ำให้แม่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย
ว้าว ใช่ เฮ้ย
หวัดดีเจ้าปลา
เฮ้ย
<laughs> นี่พี่ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าแม่จะดีใจขนาดไหนอะนะ
ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ฮะ
ฮะ
เออดูนั่นดิ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
อ้อ
รุ้งล่ะ
อืม
เออรุ้งหายไปไหนอะมันหายไปแล้วอะไม่อยากเชื่อเลยอะเออรุ้งหายไปแล้ว
โอ้ย
เราจะทำยังไงดีอะทำยังไงดีอะ
แบรมเราน่าจะหาอย่างอื่นเอานะ
เออ
ไปกันเถอะ
ฮะ นี่ไบรท์ดูนั่นสิ
หืม เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ
ว้าวมันแวววาวมากเลยอย่างกับเพชรนะ
เราต้องไปเอามันมานะแม่ต้องชอบแน่เลย
เออได้สิแม่จะต้องชอบแน่เลย
<laughs> ประเด็นก็คือ
อ๋อ
เราเอื้อมไม่ถึงแน่ มันอยู่สูงเกินไป
นี่ไบรท์
ฮะ
ฉันจะปีนขึ้นไปนะ เออเออ เออ
แบรม
ฉันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะฉันเกือบถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออ
แบมมันไม่ได้ผลหรอก
เออเอ อ เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่ต้องห่วงขอคิดก่อนนะ
ฮะ อ๋อ
อืม ใช่แล้วแบเบิลนายเหยียบบ่าฉันได้ไง
ฮะตกลง <laughs> โอเค
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เออเออเออ เออ เออ เออนี่ไบรท์ฉันยังเอื้อมไม่ถึงเลยอ่ะ
อ๋อฉันคิดออกแล้วลงมาก่อนเถอะ
เออเออ เออ เออ อ๋อมันตกลงไปแล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
อยู่ไหนแล้วอะเราต้องขุดมันขึ้นมาเฮ้ย
ฮะ ฮะ
ฮะเฮ้ย
ฮะฮะอุ๊ยฮะ
ฮะ
เออ
เราได้มาแล้วเราได้มาแล้
เออเออพี่เดี๋ยวก่อนฉันอยากดูขอฉันดูหน่อยสิ
ว
เออขอดูบ้างอ่ะอ๋อ
เออไม่เอาอ่ะนายซุ่มซ่ามจะตายเดี๋ยวนายทำพังนี่เป็นของขวัญแม่เชียวนะ
อ๋อ โอ้นี่พี่ฉันสัญญาว่าจะระวังนะขอร้องลานะให้ฉันจับดูหน่อยนะฉันขอดูนิดเดียวเองนะนะขอดูหน่อย
ก็ได้ฉันเชื่อใจนาย
<laughs> ว้าว สวยจังเลยอืม <laughs> อ้า
<laughs>
อ้า เออเออไบรท์
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
เออ เออนายรับได้พอดีเลยอ่ะ
เออฉันน่าจะรู้อยู่แล้ว เร็วเข้าเราต้องไปหาใบไม้มาห่อมันนะ
ได้ ฮะ เออนี่นี่พี่อีกหนึ่งชิ้นได้ไหม
เฮ้ยเราห่อเป็นพันๆชั้นแล้วนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อไม่ได้นะอีกชั้นหนึ่งเธอเพื่อความปลอดภัย
อืมอ่ะก็ได้
เย้ นี่พี่แม่ยังไม่กลับบ้านฉันขอดูหน่อยสิ
ไม่ได้นะแบม
อ๋อ ขอร้องแล้วนะ
ฮะ เฮ้ย
บรายแบมเบิล
ฮะ
อ๋อ
แม่กลับมาแล้วจ้า
แม่กลับมาแล้ว
แม่กลับมาแล้ว แม่ครับ
<laughs> ไงลูก
แม่คร
แม่
เออ
แม่ครับ
ับ
ไหนบอกมาสิทำไมดีใจนักล่ะ
<laughs> แม่ครับวันนี้เป็นวันเกิดแม่
หืม
<laughs> สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดครับ
โอ้
ครับ
แม่ครับเรามีของขวัญมาให้ด้วยนะ
โอ้ อะไรจ๊ะเซอร์ไพรส์จัง
นั่งก่อนครับแม่
อ๋อ
นี่ แทนแท
แทนแท
น
น
โอ้แม่อยากดูแล้วล่ะ อะไรนะ
<laughs>
เอ๊ะ หืม
ฮะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สิของขวัญอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
หืม
อ๋อ
มันหายไปเลยอ่ะ
มันอาจหล่นตอนกลับบ้านก็ได้อ่ะ
ใช่
หวัดดี นายได้ยินฉันไหม หวัดดี
เฮ้ย
โอ้
อ้าว แบมเบิล แบมเบิลจ๊ะ
ทำไงดีมันหายไปแล้ว
แบมเบิลลูกแม่นี่ แบมเบิลหยุดร้องเถอะจ้ะอย่าร้องเลยนะเล่าเรื่องของขวัญให้แม่ฟังซิว่าเป็นยังไง
เราเจอมันบนภูเขาหิมะมันแวววาวมากเลยครับเราคิดว่าคงจะดีถ้าเราเอามาให้แม่แล้วเราก็ห่อมันด้วยใบไม้เพื่อให้มันไม่พังอ่ะ แต่แล้ว
โถ <laughs> แวววาวงั้นเหรอ โอ้แท่งน้ำแข็งนั่นเองนี่ลูกรักมันคงละลายนะจ๊ะ
อืมเราขอโทษครับ
เราขอโทษนะครับ
<laughs> แม่เห็นลูกๆไม่ว่างเลยลูกกำลังทำอะไรบางอย่างมันคืออะไรจ๊ะ
อืม งานดินปั้นนะครับเราคิดว่ามันน่าเกลียดเราก็เลยเราอยากมอบของขวัญที่ดีให้กับแม่
อ๋อ
อืมแม่ขอดูมันได้ไหมจ๊ะขอแม่ดูหน่อยนะ
อืม
อ๋อ
นี่ครับ เนี่ยแม่
โอ้โฮ สวยจังเลย <chuckles> โอ้ ลูกรัก แม่ชอบมากเลยจ้ะ
ฮะ
อ๋อ
จริงเหรอครับ
จริงเหรอครับ
อืม เพราะมันเป็นของขวัญที่ลูกทำเอง มันก็เลยพิเศษ ดังนั้นในสายตาแม่ งานดินปั้นชิ้นนี้สวยกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นเลยล่ะ โอ้โอ้
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
อืม
<laughs>
<chuckles> ขอบใจนะลูก ขอบใจลูกมาก
หวัดดีทุกคน เพื่อนๆเตรียมของขวัญอะไรสำหรับวันเกิดของพ่อกับแม่ครับ <laughs> แต่ตราบใดที่เราตั้งใจให้ไม่ว่าอะไรท่านก็ชอบนะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย